สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญนะคะ ครูขวัญจะมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้หลักภาษาไทยกัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ในป.3 ค่ะ ในเรื่องมาตรากงนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้น้องลิงจะมาสอนมาตรากงกันนะคะ มาตรากงหรือแม่กงคืออะไรนะ ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้ความหมายกัน เด็กๆมาอ่านบทมาตรากงกันก่อนนะคะ อ่านแล้วเด็กๆสังเกตคำไหนบ้างนะ ที่มีคำมาตรากงสะกดนะคะ ปลามีก้าง ช้างมีงา ถ้ามั่งมี อย่าถือตัว อย่านั่งบัง หน้าเขา ดูหน้าชัง อย่าทำโต๊ะ ดังปังปัง ใครตีระฆัง ดังง่างง่าง ครูสั่งให้ทำอะไรก็จงตั้งใจฟัง ใครขังปูไว้ในถัง หนูเอาฟางมาทำรังในลังยา เขาแช่เถ้าไว้ในอ่าง จะทำด่างใช้ต่างสบู่ เมื่อสางสางตาส่างจ้างเรือจ้างไปทางเหนือ แกจะไปถางป่าไม้ซาง ที่ข้างหว่างภูเขา แกเล่าว่าที่ห่างไกลต่อไป มีไม้ฝางไม้ค้างพลู ลิงข้างบ่างชะนี มีกวางเก้งและช้างก็มี จากกระทรวงศึกษาธิการ แบบฝึกอ่านหนังสือไทยเล่มปลายค่ะ ค่ะเด็กๆ ครูขวัญให้เด็กๆพักสายตานะคะ ก่อนที่จะไปต่อกันค่ะ เด็กๆ ได้อ่านมาตรากงกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ มาดูคำนะคะว่าคำไหนบ้างนะคะ ที่มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ มาดูกันที่วรรคแรกเลยนะคะ ปลามีก้าง ช้างมีงา มีคำไหนบ้างคะเด็กๆ มีคำว่า ก้าง ช้าง นะคะเด็กๆ ถ้ามั่งมี อย่าถือตัว มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า มั่งค่า อย่านั่งบัง หน้าเขา ดูหน้าชัง เด็กๆว่ามีคำไหนบ้างคะ มีคำว่า นั่ง บัง ชัง ค่ะ อย่าทำโต๊ะ ดังปังปัง มีคำไหนบ้างคะเด็กๆ มีคำว่า ดัง คำว่าปังค่ะ ใครตีระฆังดังง่างง่าง มีคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ มีคำว่า คัง กับคำว่าง่าง ครูสั่งให้ทำอะไรก็จงตั้งใจฟัง มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า สั่ง ตั้ง และจงค่ะ ใครขังปูไว้ในถัง มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า ขัง กับคำว่า ถัง หนูเอาฟางมาทำรังในลังยา มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า รัง แล้วก็ ลังค่ะ เขาแช่เถ้าไว้ในอ่าง มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า อ่างค่ะ จะทำน้ำด่างใช้ต่างสบู่ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ด่าง กับคำว่า ต่างค่ะ เมื่อสางสาง ตาส่าง จ้างเรือจ้างไปทางเหนือ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า สาง ส่าง จ้าง และคำว่า ทางค่ะ แกจะไปถางป่า ไม้ซาง มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ถาง มีคำว่า ซางค่ะ ที่ข้างหว่างภูเขา มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ข้าง กับคำว่า หว่างค่ะ แกเล่าว่าที่ห่างไกลต่อไป มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ห่างค่ะ มีไม้ฝาง ไม้ค้างพลู มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ฝาง กับคำว่า ค้างค่ะ ลิงข้าง บ่างชะนี มีกวาง เก้ง และช้างก็มี มีคำอะไรบ้างคะเด็กๆ มีคำว่า ลิง ข้าง บ่าง กวาง เก้ง นะคะเด็กๆ เด็กๆ อ่าน Mattra kong กันอีกสักครั้งนะคะ และเด็กๆ อย่าลืมสังเกตคำที่มีงองูสะกดกันนะคะ ปลามีก้าง ช้างมีงา ถ้ามั่งมี อย่าถือตัว อย่านั่งบังหน้าเขาดูน่าชัง อย่าทำโต๊ะดังปังปัง ใครตีระฆังดังง่างง่าง ครูสั่งให้ทำอะไรก็จงตั้งใจฟัง ใครขังปูไว้ในถัง หนูเอาฟางมาทำรังในลังยา เขาแช่เถ้าไว้ในอ่าง จะทำด่างใช้ต่างสบู่ เมื่อสางสางตาส่างจ้างเรือจ้างไปทางเหนือ แกจะไปถางป่าไม้ซาง ที่ข้างหว่างภูเขา แกเล่าว่าที่ห่างไกลต่อไป มีไม้ฝางไม้ค้างพลู ลิงข้างบ่างชะนี มีกวางเก้งและช้างก็มี จากกระทรวงศึกษาธิการ แบบฝึกอ่านหนังสือไทยเล่มปลายค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงได้เก่งมากเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูขวัญมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทายกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายข้อที่1นะคะเด็กๆ ฉันคืออะไร เป็นสิ่งบูชา พระแม่คงคา ในวันเดือนเพ็ญ เด็กๆลองคิดนะคะว่าคำใน Mattra kong คืออะไรนะ ครูขวัญจะจับเวลาแล้วนะคะ อะไรคะเด็กๆ เฉลยเลยนะคะ ฉันก็คือกระทงนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ คนที่ตอบได้ ดูข้อต่อไปเลยนะคะ ปริศนาข้อที่2นะคะ ฉันคืออะไร กินได้ไม่แพง เนื้อในสีแดง เปลือกเขียวลายลาย ฉันคืออะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ครูขวัญจับเวลานะคะ อะไรเอ่ย เฉลยเลยนะคะ ฉันก็คือ แตงโมนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ข้อต่อไปเลยนะคะ ปริศนาข้อที่3นะคะ สัตว์ป่าอะไร อยู่ไพรงาสวย กินอ้อยกับกล้วย และมีหนึ่งงวง เด็กๆตอบได้ไหมคะ ครูขวัญจับเวลาเลยนะคะ ตอบว่าอะไรคะเด็กๆ เฉลยเลยนะคะ สัตว์ป่านั้นก็คือ ช้างนั่นเองค่ะ ดูข้อต่อไปเลยนะคะ ปริศนาข้อที่4นะคะ ฉันคืออะไร ไว้ใส่ไว้สวม มีทั้งคับทั้งหลวม มีสั้นมียาว เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าคืออะไร ครูขวัญจับเวลาเลยนะคะ เฉลยก็คือ ฉันคือกางเกงนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ปริศนาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ฉันคืออะไร เอาไว้กันยุง ยุงไม่มายุ่ง พักผ่อนกายา เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าคืออะไร ครูขวัญจับเวลาเลยนะคะ เด็กๆตอบว่าอะไรนะ เฉลยกันเลยค่ะ ฉันก็คือ มุ้งนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยนอนในมุ้งไหมคะ เดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นแล้วละสิว่ามุ้งเป็นอย่างไร ค่ะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ปริศนาคำทาย เด็กๆสังเกตคำเหล่านี้กันอีกสักครั้งนะคะว่ามีอะไรที่เหมือนกันคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูคำในปริศนาคำทายกันอีกสักครั้งนะคะว่ามีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ คำว่ากระทง คำว่ากระทงมีงองูสะกดค่ะ คำว่าแตงโม คำว่าแตงมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าช้าง มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่ากางเกง คำว่ากางมีงองูสะกด คำว่าเกงมีงองูสะกดค่ะ คำว่ามุ้ง มีงองูสะกดค่ะ คำเหล่านี้นะคะ มีงองูเป็นตัวสะกดทั้งหมดเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาดูความหมายมาตรากงกันนะคะ มาตรากงคืออะไร มาตรากง หรือแม่กงคือคำที่มีงอเป็นตัวสะกดนะคะ มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะเด็กๆ เด็กๆ มาทำแบบทดสอบมาตรากงกันนะคะ ใครจะเป็นคนเก่งตอบให้ถูกนะคะ เริ่มข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆ ควรดื่มนมเพื่อให้ร่างกายจุดๆๆเด็กๆตอบว่าอะไรคะ คุณครูขวัญจับเวลาเลยนะคะ ตอบว่า แข็งแรงค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 นะคะ ฉันเห็นจุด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  มุมไต่อยู่บนหลังคา เด็กๆตอบว่าอะไรคะ ตัวอะไรนะ เด็กๆตอบว่า แมงมุมถูกต้องค่ะมาดูข้อต่อไปเลยนะคะ มาดูข้อที่3กันเลยนะคะเด็กๆยายชอบกินขนมจุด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 หยอด อะไรคะที่จะมาเติมเด็กๆตอบว่าอะไรคะคุณครูขวัญจับเวลาเลยค่ะ ตอบว่าอะไรคะตอบว่า ทองหยอดถูกต้องค่ะเด็กๆข้อที่4เลยนะคะ พี่ใช้จุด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 ถ่ายรูป เด็กๆใช้อะไรคะครูขวัญจับเวลาเลยนะคะ ตอบค่ะใช้กล้องถ่ายรูปค่ะถูกต้องค่ะเด็กๆข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5นกบินอยู่บนจุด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 ฟ้าเด็กๆจะตอบว่าอะไรดีคะ ครูขวัญจับเวลาเลยนะคะ ตอบว่า ท้องฟ้าถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ คำเหล่านี้นะคะอยู่ในมาตราแม่ กงค่ะมีงองูเป็นตัวสะกดค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆมาสรุปมาตรากงกันอีกสักครั้งนะคะ ว่ามาตรากงคืออะไร มาตรากงหรือแม่กงคือคำที่มีงอเป็นตัวสะกดนะคะ มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวค่ะ
เด็กๆสังเกตเจอไหมคะว่ามีอะไรที่เหมือนกันคะเก่งมากเลยค่ะคำเหล่านี้นะคะมีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้มาตรากงกันไปแล้วนะคะถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจสามารถโหลดใบความรู้แบบฝึกหัดทำทบทวนกันได้นะคะวันนี้ครูขวัญไปก่อนค่ะบ๊ายบาย